ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเฌอนะคะ
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียวคนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวเช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียวคนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาม่าคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียวคนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาม่าคนเดียว สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนของครูเฌอนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆแต่ก่อนอื่นเด็กๆเห็นไหมคะว่าวันนี้ครูเฌอใส่เสื้อสีอะไรนะ สีอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะวันนี้ครูเฌอก็ใส่เสื้อสีฟ้าแสนสดใสนั่นเองค่ะซึ่งสีฟ้านะคะจะเป็นสีประจำของวันแม่นั่นเองค่ะเด็กๆและวันนี้นะคะครูเฌอก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ทำตามกันด้วยนะคะกิจกรรมวันนี้ของครูเฌอก็คือการทำการ์ดวันแม่นั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูเฌอขอเช็คก่อนว่าเด็กๆมีความพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันแล้วหรือยังนะคะ อะตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม อ่าเด็กๆน่าจะพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันแล้วใช่ไหมคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุและอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าวัสดุและอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมวันนี้ของเรามีอะไรบ้างพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมของเราวันนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า อย่างง่ายๆด้วยกันค่ะ หนึ่งนะคะ กระดาษ เอ สี่ กระดาษแข็งหรือกระดาษหลากสีก็ได้ค่ะ สอง สีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ สาม ดินสอค่ะ สี่ ยางลบค่ะ และ ห้า สติกเกอร์ค่ะ ถ้าเด็กเตรียมวัสดุและอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
จากนั้นนะคะเราก็นำกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษแข็งนะคะมาพับครึ่งสองข้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดลงไปเลยนะคะ เมื่อเราพับครึ่งเสร็จ อ่าไหนลองกางดูซิว่าได้หรือยัง ถ้ากางได้แบบนี้แสดงว่ากระดาษเราพร้อมใช้งานแล้วค่ะ จากนั้นให้เตรียมไม้บรรทัดกับดินสอมาก่อนนะคะ เอ แต่เดี๋ยวครูเชอวาดกรอบข้างบนดีกว่า ก่อนดีกว่านะคะ อ่าครูเชอก็จะวาดไปแบบนี้เลย เป็นกรอบนะคะ ร่างไว้ก่อนเบาๆ ทำข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะ จากนั้นครูเชอก็จะใช้ไม้บรรทัดและดินสอนะคะ ตีเส้นเพื่อที่จะเอาไว้เขียนนั่นเอง จากนั้นครูเชอก็จะลากกรอบข้างล่างก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเขียนนะคะ ตัว I นะคะก่อน เด็กเขียนตัว I ลากตรงไหนก็ได้เลยนะคะ แล้วครูเชอก็จะวาดหัวใจตรงกลางแบบนี้ค่ะ ครูเชอก็เขียนคำว่า mom M O M นะคะ mom แปลว่าแม่นั่นเองค่ะ จากนั้นครูเชอก็จะลงด้วยเมจิกสีดำนะคะ ให้มันเข้มขึ้นตัดเส้นนั่นเองค่ะ เราก็เขียนทับเส้นที่เราล่างไว้ตอนแรกเลยนะคะ ด้วยดินสอ ให้มันเข้มขึ้นแบบนี้เลยค่ะ อ่า เราจะได้คำว่า I love mom นั่นเองค่ะ แล้วก็ล่างตรงที่เราวาดกรอบไปด้วยเลยนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ยางลบนะคะ ลบรอยดินสอออกให้หมดเลยนะคะ เมื่อลบหมดแล้วนะคะ เราก็ใช้มือปัดๆเศษยางลบออกไปไว้ข้างๆนิดนึงนะคะ อ่า จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เปิดเข้ามาหน้าข้างในแบบนี้นะคะ ครูเชอก็จะใช้ไม้บรรทัดและดินสอตีเส้นเหมือนเดิมนะคะ ไว้สำหรับเขียนคำอวยพรให้คุณแม่เรานั่นเอง หรือจะเขียนบอกรักคุณแม่ก็ได้นะคะ เราก็ต้องแบ่งให้ดีนะคะ ว่าให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างตรงรอยพับของเรา จากนั้นก็ขีดเลยค่ะ จากนั้นครูเชอก็จะวาดหัวใจดวงโตๆนะคะ ไว้ตรงกลางเลย เสร็จแล้วครูเชอก็จะเขียนคำว่า หนูรักแม่นั่นเองค่ะเด็กๆ อยากเขียนคำไหนสามารถให้ผู้ปกครองนะคะเขียนให้ได้นะคะ หรือเด็กๆจะเขียนตามครูเชอแบบนี้ก็ได้นะคะ หนูรักแม่ อ่าได้แล้วค่ะ จากนั้นครูเชอก็จะนำเมจิกสีดำมาตัดเส้นให้เข้มขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัดตามรอยดินสอที่เราวาดรอบแรกเมื่อกี้เลยนะคะ ได้หัวใจแล้ว ต่อไปก็จะ ตัดเส้นของคำว่าหนูรักแม่นะคะ จากนั้นครูเชอก็จะเขียนคำว่ามัมนะคะ ไว้ตรงกลางหัวใจดวงโตๆของครูเชอเลย M O M มัม แปลว่าแม่นั่นเองค่ะ จากนั้นครูเชอก็จะวาดหัวใจดวงเล็กๆนะคะ ให้เต็มกระดาษ เอ สี่ แผ่นนี้เลย รักแม่มากๆนะคะ นี่วาดลงไปเลยค่ะ เมื่อเราวาดด้วยดินสอเสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใช้ยางลบๆรอยดินสอของเรา ออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็จะปัดๆเศษยางลบไว้ข้างๆเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาระบายสีกันดีกว่าค่ะเด็กๆวันนี้ครูเชอก็เทสีไว้ใส่ตะกร้านะคะ เพื่อจะไม่ให้สีกระจัดกระจายนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวครูเชอจะระบายหัวใจก่อนนะคะ ครูเชอเลือกสีแดงนะคะ ระบายหัวใจ ระบายลงไปให้หมดเลยค่ะ ไม่ให้เหลือพื้นที่สีขาวเลยนะคะ เด็กๆสามารถเลือกสีอะไรก็ได้ระบายนะคะ หรือจะเด็กจะออกแบบหรือจะวาดแบบไหนก็ได้นะคะ ตามความคิดตามจินตนาการของเด็กๆเลย
คนเดียว มาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่า รักรักมาคนเดียว
เมื่อเราระบายหน้าปกเสร็จแล้วเราก็เข้ามาระบายหน้าข้างในด้วยนะคะ นี่เลยครูเชอก็จะมีหัวใจหลากสีมากเลย สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สีม่วง สีเขียวนะคะ ครูเชอก็จะระบายระบายหัวใจดวงเล็กๆของครูเชอทุกดวงเลย
รักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว มาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว
นี่นะคะครูเชอใช้สีแดงนะคะ ระบายหัวใจดวงโตดวงใหญ่ๆของครูเชอนะคะ ที่มีคุณแม่อยู่ข้างใน
ก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว
ค่อยๆระบายลงไปแบบนี้เลยค่ะ ระบายตามเส้นนะคะ เราจะไม่ระบายออกนอกกรอบที่เราวาดไว้นะคะ
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่า
จากนั้นครูเชอก็จะระบายตัวอักษรหนูรักแม่ดีกว่า วันนี้ครูเชอก็จะใช้สีฟ้านะคะ ระบายคำว่าแม่ เพราะว่าสีฟ้านะคะ เป็นสีของวันแม่นั่นเองค่ะ
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ด
ระบายลงไปเลย
หนูกระโดดออกมา
เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นครูเชอก็จะใช้สติกเกอร์ที่ครูเชอมีนะคะ ติดลงไปตกแต่งให้สวยงามนะคะ เด็กๆมีสติกเกอร์แบบไหนสามารถตกแต่งได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถระบายสีวาดรูปตกแต่งได้เลยค่ะ นี่ครูเชอก็ตกแต่งให้ดูน่ารักขึ้นนะคะ ติดลงไปเลยติดข้างนอกเสร็จเราก็ต้องติดข้างในด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม นี่ครูเชอก็ติดตุ๊กตาน่ารักน่ารักลงไปเลยค่ะ ติดดอกไม้ให้คุณแม่ด้วยหนึ่งดอกนะคะ
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารัก
เสร็จแล้วค่ะ การ์ดวันแม่หรือการ์ดอวยพรวันแม่ของครูเชอนะคะโดยเขียนว่า I love mom นะคะ ข้างในเปิดเข้ามาก็จะเขียนว่า
เสร็จแล้วค่ะนี่คือผลงานของครูเชอนะคะครูเชอก็เขียนว่า
หนูรักแม่นะคะ
I love mom นะคะ ก็คือฉันรักแม่นั่นเองค่ะ แล้วก็ข้างในของครูเชอก็เขียนว่าหนูรักแม่แบบนี้นะคะ น่ารักไหมคะเด็กๆอ่าถ้าเด็กคนไหนนะคะทำการ์ดวันแม่เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะคะ ส่งมาให้ครูบังออนได้ชื่นใจ ครูกุ้งได้ชื่นใจ แล้วครูเชอได้ชื่นใจกันด้วยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพน่ารักน่ารักส่งมาให้คุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ของครูเชอนะคะ ก็จบลงแล้ว แต่สัปดาห์หน้าครูเชอก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเชอขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมถ่ายภาพน่ารักน่ารักมาอวดกันด้วยนะคะ
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว